เฮ้ยร้อยเอ็ด
ลงไปเรียบร้อย
ลงไป
ออกมาแล้
แม่
ว
ผมก็เป็นห่วงครับล่องน้ำแดงอ้าว
เดี๋ยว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 
น้ำเงินน้ำเงินล้ม
เฮ้ย
ครับ
น้ำเงินล้ม
อ้าวเดี๋ยวความ
ขออนุญาตเรือกู้ภัยครับครับขออนุญาตเรือกู้ภัยเดี๋ยวนี้เลยครับ
โยนโยน
ครับเรือกู้ภัยครับ
โยนโยน ไม่เป็นไรโยนเชือกที่
โยนเชือกไปครับ โยนเชือกไปครับเกาะไว้ครับ
เกาะเกาะที่โป๊ะไว้
ครับเขาเป็นเรือใหม่ด้วยสาวน้อยทิตยาเป็นเรือใหม่นะครับประสบการณ์ยังไม่มีครับขออนุญาตเรือกู้ภัยเดี๋ยวนี้เลยครับอยู่ตรงไหนเอ่ย
เอาเอา คนเดียวคนเดียวเอาเลย
ไม่เป็นไรค่อยๆ
ครับเรือกู้ภัยครับขออนุญาตเรือกู้ภัยครับต้องเร่งทำเวลาเลยครับ
อยู่โน่นละอยู่โน่นละ
อ่าไปครับขออนุญาตเดี๋ยวนี้เลยครับเรือกู้ภัยครับเรือที่ออกมาค่อยๆพายมาครับ ครับ ครับเรือกู้ภัยครับประคองมาเลยครับเรือที่อยู่ใกล้ๆขอบคุณเรือที่ตีกันแทงไปช่วยแล้วครับ
แม่มีเรือพี่น้องชาวเรือไปช่วยกันด้วยปอพอก็กำลังไปครับกำลังมาดูแลขอเสียงปรบมือ โอ้โหพี่น้องชาวเรือครับสุดยอด เออเนาะทุกชีวิตนะด้วยความเป็นห่วงเนาะ แต่ก็เรามาแข่งหน้าวัดใหญ่ของเราก็ทุกปี นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองครับ มันออกแบบออกแรงเกินเนี่ย <laughs> โอ้โหเป็นภาพสวยงามให้กับผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านขอบคุณพี่น้องเรือปอพครับ เชือกเชือกมันก็ดึงไว้ดิ กระทงหักนะนะอ๋อ ที่นาแววถามว่า
ขอบคุณเรือตรวจการครับขอบคุณเรือตรวจการที่ร่วมด้วยช่วยกันอย่างว่องไวฝั่งเมื่อวานเยอะ ขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
แล้วก็อาจารย์รอดเห็นภาพดูนอนที่ผู้ชมทางบ้านเนาะโอ้โห
เห็นแล้ว
พี่น้องชาวเรือไปช่วยเหลือกันนู่นครับ เอาดูดูดูแลนับให้ครบ นะ
ก็กราบขอบคุณพญาราชสีห์นะเป็นเรือท้องที่เลย
อ๋อขอบคุณครับ อ่า
จังหวะเขาขึ้นไปด้วย
อ่า
พอดีเหลือบมาเห็นก็ออกตัวมาช่วยเหมือนกัน
นี่อาจารย์รอดที่อาจารย์รอดพูดประจำน้ำบ่อน้ำคลองนี่แหละ
เป็นรองน้ำใจ
เออ
แฟน้อยแฟใหญ่เป็นรองน้ำใจพวกฝีพายเรือด้วยกันเนี่ย
โอ้โห
เขาบ้างเราบ้างนะครับเนาะเผื่อเราก็จะเจอเอาครับที่แน่ๆก็อันนี้ขอประกาศผลเนาะอย่างทางการครับเพราะว่ามาลำเดียวก็ถือว่าเขาก็ต้องชนะครับพี่น้องครับร่องน้ำแดงดีมเขยร้อยเอ็ดหรือว่าพรหลวงพ่อดำเป็นฝ่ายชนะ
อะ
ไปแบบสบายๆครับเพราะว่าเขาปล่อยแล้วอ่ะเนาะ
ครับ เออก็โอเค แน่ชื่นใจเนาะอ่ะค่อยๆดูแลกันเนาะเช็คกันให้ครบเด้อ ดูพี่ดูเพื่อนดูน้องด้วย อ่าขอบคุณภาพมุมสูงเนาะช่วยดูแลละเอียดกัน ถ้าเราไม่มีภาพเราก็ ทุกอย่างมันก็ไม่ชัด
อ่าพวกเราช่วยดูให้เรียบร้อยนะครับเอาแค่สามสิบคนเอาขึ้นมายังมาสามสิบเอ็ดนะ
<laughs> แกก็สังสรรค์นะ อันนั้นมัน ไอ้เคแล้วว่างั้นอ่ะ แม่ชื่นใจเนาะเรือปอพอพวกเราก็ดูแลล้อมหน้าล้อมหลังด้วยความห่วงใยขอบคุณนะครับ
ก็วันนี้ดีฝั่งเมื่อวาน
ครับ
สงสัยท่านกำนันสวนกับท่านรองแปะประสานงานใหม่
ก็มันธรรมดาเมื่อวานมันก็ เหมือนเราแหละ อันไหนไม่ดีก็ผ่านไปแล้ววันนี้วันใหม่เออ กับเทศบาลนครพิษณุโลกก็พยายามนะช่วยดูแลหลายๆส่วนมาผมเดินมาโน่นห้องน้ำสุขาเคลื่อนที่อยู่ฝั่งด้านโน้นนะนะก็เป็นห้องน้ำสุขาเคลื่อนที่ของเทศบาลนครพิษณุโลกต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่นะที่อำนวยอวยชัยมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เมื่อตะกี้ไปหยอดข้าวต้มของเทศบาลมันจะฟื้นเลยนะ
คนคนที่อยู่ห่างเรือก็จะมีอยู่คนนึงนะห่างเรือเกาะน่ะ
ไหน
เห็นเห็นหมวกขนแดงๆเนี่ยมีไหมหรือหมวกเปล่าๆ
อะ
ไม่ใช่แล้วไอ้นั่น
ไม่รู้นะ
กระป๋องกระป๋อง
อ๋อดูไม่เราก็อยากจะช่วยดูเราก็มอง
แกก็จะเก็บขึ้นหมดเลยไง
ก็ก็ดูไปว่าดูในจอมันไม่ชัดกันเป็นห่วง
เออ
ไอ้นั่นมันลูกบอลลอยแล้วลูกบอล
อ๋อพอมาชัดเจนอย่างนี้เราก็
เมื่อกี้เมื่อกี้สีพายฟ้าลูกบอล
คือเราเห็นชัดเจนอย่างนี้เราก็รู้แต่เมื่อกี้มันไม่ไม่โอเค
เออเออ แม่แม่กล้องเขาดีกล้องเขาเราพอเราพูดไม่ชัดเขาก็ส่องให้เลย
เออ
เฮ้ยคนจริงๆอะพี่แมว
เนี่ย ไอ้ที่มีลูกแดงลูกน้ำเงินลอยนะมันเป็นลูกโป่งของสนามเขาไอ้
เออ
เออ
ตอนที่เรือฟ้าเมื่อกี้สีพายไปฟ้าไง
เออ
ก็หลุดออกมา
อ๋อ
เลยลอยตามน้ำเนี่ยไหมเนี่ย
ครับ
หลุดจะหมดอยู่แล้วบ้าง
ไม่หมดแล้วหลุดแค่สองสามใบเอง
ไม่รู้
อ่ะ
เนี่ยสีแดงเนี่ย
ไม่รู้
หลุด
สีแดงเนี่ย
สนามไหนไม่รู้
หลุดไม่หมดแล้วพี่หลุดจะไม่เหลือแล้ว
สนามไหนไม่รู้ถามบทวุฒินนสนามไหนไม่รู้ถามบทวุฒินนคนไม่ห่วงแมงห่วงตับหมา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตเรือพอพอเรือพอพอนะครับท่านท่านต้องดึงชิดตลิ่งไว้นะครับอย่าให้มาถึงสะพานนะครับ มาถึงสะพานไม่ได้นะครับเพราะว่าตรงสะพานมันมีตะหม้อนะครับไม่ใช่สะพานแขวน
อ่า
เอาตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละแถวนั้นแหละ
ต้องดึงต้องดึงรีบดึงเข้าแล้วครับ
เข้าแล้ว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 
เออ ขอบคุณเออ
ลำหน้าลำหน้าดึงเขาแล้ว
อย่าให้มาถึงตะหม้อสะพานนะครับอันตราย ดึงเข้าตลิ่งเลยครับโยนเชือกขึ้นตลิ่งดึงเลยครับ ชิดตลิ่งเลยครับ อย่าปล่อยล่องมาไกลนะครับ